กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง eieiko เช่นเคยครับผมและในที่สุดนะฮะตัวละครในเดือนหน้านะครับอย่างเมลชากาก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ และผมนะครับได้เตรียมอุปกรณ์นะฮะในส่วนของเมลชาการ่างหนึ่งไว้เรียบร้อยนะเพื่ออัพนะครับให้กับตัวละครอย่างเมลชาการ่างที่สองนั่นเองครับก็ของก็ประมาณนี้นะฮะไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าผมก็จะคอย ปั้นเรื่อยๆนะครับผมให้กับตัวละครตัวนี้เพราะว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างแรงนั่นเองและเรานะครับจะเอาเมลชากาดร่างแรกนะฮะไปลุยในส่วนของศึกดวลไต่ rank Diamond นั่นเองครับผมและผมก็จะมาพูดด้วยนะฮะว่า skill ของตัวละคร SSR บวกของเมลชากาดเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ skill นะครับของเมลชากาดนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับผมในส่วนของ Ultimate Skill นะฮะจะโจมตีต่อเนื่องสี่ครั้งด้วย damage นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะของค่า เอช พี สูงสุดและนอกจากนี้นะครับยังสามารถนะฮะชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งตัวด้วยนั่นเองครับผมก็ยังมีความสามารถนะฮะในการทะลวงคล้ายๆกับตัวละครอย่างแทงท็อปมาสเตอร์อัศวินขับเคลื่อนหรือว่าราชาทะเลอีกด้วยนั่นเองครับและก็ในส่วนสุดท้ายนะฮะเพื่อนร่วมทีมในแถวแนวนอนจะได้รับเอฟเฟกต์คุ้มกันการใบ้ skill ซึ่งจะเป็นการยกเลิกนะครับหรือว่าทำให้ตัวละครอย่าง เกโลเกโลนะครับตก meta นั่นเอง นะครับผมในส่วนของ passive ปลุกตื่นนะฮะเมื่อเริ่มสนามนะครับตัวเองหรือว่าฝ่ายตัวเองทั้งหมดนะครับจะได้ลบโล่คุ้มกันนะครับต่อเนื่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองรอบด้วยกันและนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดตายและเกิดใหม่นะฮะโดยมีเพื่อนร่วมทีมอยู่จะฟื้นขึ้นมานะครับด้วยอัตราเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนี่นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะฮะหรือว่า skill ทั้งหมดของตัวละคร SSR บวกอย่างเมลชากาดเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้โดยใช้เมลชากาดร่างที่หนึ่งนะฮะเป็นหลักนั่นเองดูสิว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่าค่าพลัง สี่สิบเจ็ด ล้านนะครับและของเรานะครับค่าพลัง สี่สิบ ล้านเท่านั้นไปลุยกันเลยฮะดูสิว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับสำหรับตัวละครฝั่งเรานะฮะแฟดได้เปิด Ultimate Skill ก่อนเตรียมตัวครับรำดาบแสงไปหนึ่งทีบัมเข้าไปสามล้านแปดแสน damage ถือว่าเบาจะจัดตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ครับระเบิดจู่โจมที่เป็น skill บูมเข้าไปยี่สิบหกล้าน damage ตามต่อด้วยราชาทะเลครับต่อยบับบับบับเข้าไปสิบสี่ล้าน damage เน้นๆครับโหถือว่าแรงอยู่ต่อยไปจากแทงท็อปไทเกอร์อีกหนึ่งครั้งแล้ว Phoenix Storm เปิดมาครับจากฟีนิกซ์แมนเข้าไปแค่สี่ damage ตามด้วยคายาคือคายาคือโคโดโซฮิโตโมซัดไปหนึ่งจีต่อยเข้าไปจากราชาทะเลและฮิวเลือดเข้าไปหนึ่งครั้งมาครับราชาทะเลสวยกลับขึ้นมาฮะจู่โจมบ้าครั้งหนึ่งจีห้าแสน damage และซัด ultimate skill เข้าไปสองแสนห้าหมื่น damage ถือว่าเบาจะจัดและตามด้วยระเบิดจู่โจมหนึ่งครั้ง combo ต่อเนื่องเน้นๆครับเข้าไปสามสิบสามล้าน damage ต่อยตามหนึ่งครั้งห้า สาม สี่ ห้าหมัดหนึ่ง สิบสี่ล้าน damage เน้นๆต่อยเข้าไปหนึ่งครั้งยังไงต่อครับอีกฝ่ายเตรียมตัวสวนกลับคืนมาแต่โฉบไปก่อนสำหรับฟีนิกแมนเอาออกไปนะครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนและเกลิวกันจุบกับแรงโน้มถ่วงไปโลกโกเคสึบาทาสลาตันแซ่ทลายภูผาเข้ามาสิบสองล้าน damage ราชาต่อยตามโจมตีสุดบ้าข้างเลือด ulti เข้ามายี่สิบเจ็ดล้าน damage เน้นๆและเตรียมตัวสะท้อน damage สวนกลับคืนไปเลยฮะสี่สิบแปดล้านโอ้โห แทงทอมบัสเตอร์นะฮะสะท้อน damage ได้ค่อนข้างดีมากเลยครับท่านผู้ชมตามต่อด้วยโหการระเบิดสวนเข้าไปราชาทะเลต่อยตามอีกหนึ่งครั้งครับสิบสามล้าน damage ต่อยจากแทงท็อปไดเกอร์หนึ่งทีราชาอีกฝ่ายครับเตรียมตัวสวนกลับคืนมายัดเข้ามาบับบับบับหกล้านห้าแสน damage หลบหลีกปลอดภัยไว้ใจอัศวินนะใจได้อยู่มาเท้าเข่าศอกจากโกเคสื่อสวนกลับคืนมาแล้วบาทาสลาตันยัดเข้ามาหนึ่งทีเก้าแสน damage แล้วเมลจากาดฝั่งเราครับเลือดเหลือน้อยมากๆครับน่าจะถูกกัดกินนะฮะจาก พิษร้ายนั่นเองและเรียบร้อยฮะลงไปนอนแดนนะครับผมโอ้โหไม่สามารถยืนอยู่ได้นานเท่าไหร่โอ้โหแล้วระเบิดอีกแล้วก็กลับมาแล้วก็ตายฟีนิกแมนโจมตีไปหนึ่งครั้งแทงท็อปไทเกอร์ซัดเข้าไปต่ออีกหนึ่งจีสามล้านและระเบิดกลับมาโอ้โหเมลชากาดลงไปนอนครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วต่อยจากแทงท็อปมาสเตอร์หนึ่งครั้งแทงท็อปมังสวิรัตเอ้ยไม่ใช่ฮะแทงท็อปไทเกอร์ต่อยแยบเข้าไปหนึ่งจีคราวนี้ครับเปิดเข้ามารอบที่สองเป็นการต่อสู้ระหว่างห้า ระหว่างหกต่อสี่ลำดับแสงเปิดไประเบิดจู่โจมตามเบรกหนึ่งครั้งบัมหูสามสิบห้าล้าน damage แล้วหายไปหนึ่งแถบเลยราชาต่อยอีกหนึ่งโอ้โหหลบหลีกปลอดภัยเจ็ด damage เท่านั้นต่อยเข้าไปจากแทงท็อปมาแทงท็อปไทเกอร์และระเบิดซัดเข้าไปหนึ่งทีฮิวเลือดหนึ่งครั้งแล้วตามเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็ดแสน damage แต่ว่าฮิวเลือดได้ค่อนข้างดีมากครับ ultimate skill บัมระเบิดจู่โจมซัดเข้าไปใส่อัศวินขับเคลื่อนตลบหลีกปลอดภัยยังไว้ใจได้อยู่ต่อยเข้าไปหนึ่งทีแต่สิบห้าล้านโอ้โหหลบไม่ทันจริงๆจังหวะเมื่อกี้ต่อยเข้าไปจากแทงท็อปไทเกอร์หนึ่งครั้ง ultimate skill สวยกลับคืนมาลด damage ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปสองล้านสี่แสนคราวนี้อัศวินขับเคลื่อนเลนเจอจู่โจมเข้าไปสามสิบสามล้านเอ้ยไม่ใช่ฮะสามล้านสามแสนซัดเข้าไป damage เดียวราชาต่อยตามอีกหนึ่งทียี่สิบสี่ล้าน damage ครับเลือดค่อยๆหายไปสำหรับตัวละครอย่างกระบองเหล็กแล้วกระบองเหล็กครับเตรียมตัวดีเบตกิวเปิดมาพายุป่าเถื่อนสุดบ้าคลั่งเข้ามาแค่ครั้งเดียวเพราะว่าติดนะครับหนืดนะฮะทำให้ไม่สามารถไล่ ulti ได้ตามต่ออีก สองสาม ครั้งนะครับผมฟื้นขึ้นมาครับไม่สามารถไล่โจมตีได้โจมตีธรรมดาจากแทงท็อปไทเกอร์ต่อยเข้าไปอีกหนึ่งครั้งจากแทงท็อปมาสเตอร์ฟีนิกซ์สตอมเปิดมาครับ damage แทบไม่เข้าแล้วฮิวเลือดไปหนึ่งทีจากเมลชากาดกระบองเหล็กครับฝืนตายฝืนตายต่อเนื่องครับรอรับเท้าอย่างเดียวเข้าไปอีกแปดแสน damage ครับลำดาแสงระเบิดจู่โจมจังหวะนี้บาบาบาเข้าไปสามล้านสองแสน damage ไม่เข้าเพราะว่าเลือดหายไปหมดแล้วราชาต่อยตามตอบบับบับบับอือหือ น่าจะ damage ค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมแต่ว่า damage มันไม่ขึ้นแล้วแล้วเมลชากาโจมตีไปเป็นกระสอบทรายให้ ultimate skill ของเมลชากาแล้วก็ตัวละครอื่นๆ Phoenix Storm เปิดมา damage เน้นๆแล้วเมลชากา ultimate skill ซ้ำเข้าไปโอ้โหหิวเลือดอย่างเยอะครับแล้วยังไงต่อครับโจมตีไปหนึ่งทีเข้าไปสี่ล้านสามแสนและเรียบร้อยครับเรนเจอร์ปิดฉากไปนี่แหละฮะก็เป็นการ warm up นะครับก่อนที่เราจะไปพบนะครับกับตัวละครอย่างเมลชากาดร่าง SSR บวกนั่นเองสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วไปเตรียมตัวนะครับพบแรงกระแทกนะครับของตัวละครอย่างเมลชากาด SSR บวกในอนาคตนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย